ดูสิของเล่นเต็มไปหมดเลย มีอะไรบ้างมาดูกันเลย นี่ อันนี้เรียกว่าเจ้าคองนะครับ นี่เรียกว่าคิงคองนั่นเองถ้าชื่อเต็มๆของมันนะครับ นี่ อันนี้ก็เรียกว่า zebra นะครับ นี่ zebra อันนี้ก็ไดโนเสาร์นี่ไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสนะครับ นี่ ใช่หรือเปล่าก็ไม่เลอะนะครับ แต่มีครีบข้างหลังด้วย นี่แบคคิโอซอรัสนะครับ นี่ โอ้ยวิ่งตามกันมาเป็นแถวๆเลย
น่ากลัวมาก
อืม ต่อไป มาดูอันนี้ อันนี้นี่แบคคิโอเอ้ย อันนี้สไปโนซอรัสนะครับ
ไปโน
ดูสีสวยมากเลย ดูสิ เห็นไหม อืม อืม ฮะ โอ้ย rabbit วิ่งแข่งกันว้า น่ารักมากเลย อืม อืม นี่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 มีไดโนเสาร์อีกนะครับ นี่ นี่ อันนี้เรียกว่า tiger ครับ อืม เอาถาดถาด นี่เราจะเอาพวกนี้มาวิ่งบนนี้นะครับ นี่ chicken นี่ก็ crocodile โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ